ມາທາງໜ້າແມ່ <laughs> ມາທາງໜ້າ. ມາທາງໜ້ານີ້ແຫຼະລູກ. ຈ້າເອ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ປ້າລຸງທຸກທ່ານ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງປ້າຈ່ອຍເດີ້ ປ້າລຸງເອີຍ. ທຸຈ້າລູກລະ ທຸຈ້າງາມໆ ງາມໆ ເຮັດອະໄລ ເຮັດອະໄລ ເຮັດອະໄລງາມໆ ເຮັດອະໄລ. ທຸຈ້າກ່ອນ. ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນໄປ ໄປ ທຸຈ້າກ່ອນໄປ. ເຮັດອະໄລ ເຮັດອະໄລ ເຮັດອະໄລ. ທຸຈ້າ ທຸຈ້ານະ ລືມນະຫາ ລືມນະຫາ ອີຫຼ້າບໍ່ເຮັດນະ. ນີ້ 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 ເຮັດຈັ່ງຊີ້ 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 ເຮັດຈັ່ງຊີ້ກ່ອນ ດຽວ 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 ດຽວ. ໂອ້ ໃສ ໃສ ເຮັດອະໄລ ເຮັດອະໄລ. ເອົາ ຊິໄຫ້ວ່າຊັ້ນ. ເອີຍ ມື້ນີ້ບໍ່ແຈກລອຍຍິ້ມບໍ່ມື້ນີ້? ໂອ້ ແຈກຍິ້ມໃຫ້ບໍ່ມື້ນີ້ນະ? ບໍ່ ເປັນຫຍັງ? ອີຫຼ້າເປັນຫຍັງ? ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ ແມ່ຊິອຸ້ມນີ້. ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າປ້າລຸງງາມໆກ່ອນ ໄປ ໄປ. ທຸຈ້າປ້າລຸງ ໄວໆ ໄວ ທຸຈ້າ. ອິງຟ້າທຸຈ້າເດີ້ ປ້າລຸງເອີຍ. ຫາທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າງາມໆ ງາມໆ ງາມໆ ໂດຍ ເອົາງາມໆ ໂດຍ ໄປຊັ້ນແຫຼະ. ທຸຈ້າ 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 <laughs> ທຸຈ້າເຂົ້າປາກແລ້ວນີ້ ທຸຈ້າເຂົ້າປາກແລ້ວນີ້ ທຸຈ້າ. ໂອ້ຍ ອາລົມບໍ່ດີບໍ່? ອາລົມບໍ່ດີບໍ່ເຮີ້ຍ? ບໍ່ ເອີຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເຮີ້ຍ ສຽງລົດໃຜມານະ? ເຮີ້ຍ ສຽງລົດໃຜມານະ? ຮະ? ແລ້ວ ໃສ? ຮະ ລະບ່າວເມືອແລ້ວ. ບໍ່ລະ ໃຫຍ່ແລ້ວນີ້ ຖອຍໜ້າຖອຍຫຼັງຊ້ຳກັນນະ. ບໍ່ລະ ບໍ່ ໃຫ້ນະ. ອູ້ ป้าจ่อยเอานี่เพิ่นออกพี่น้องเอ้ยเนาะ โดดถอยหน้าถอยหลังส่ำกันบาดนี้ <laughs> ใช่ลูกหล่ะ ใส ฮะ มา อย่ามาทางนี้ มาทางมันแจ้ง เออ มา ไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังอันนี้ ไปข้างๆ บาดนี้ ไปข้างๆ บ่บาดนี้ บ่ ใส่ลูก ใส่ ฮ้องนภาบ่ ฮ้องนภาบ่ <laughs> มาน่ะ ใส่ อุ้ย อุ้ย ใช่น่ะ คือบ่ไปน่ะ ถอยหน้าถอยหลังนำกันน่ะ ใส่ นั่งลงน่ะกว่าน่ะ อะงามแท้ อะงามแท้นี่ บ่ เอ้ย อันนี้ เอ้ย โห โห ขาเพิ่นถึงคักเลย บ่ได้เอาอีหยังฮองนะ อีหยังลูกหล่ะ ไปโลด ใช่ ใช่ลูก ใช่ ไห้บ่หรือจ่มบ่นี่นะ ฮะ จ่มบ่นี่นะ จ่มบ่นี่นะ บ่ จ่มบ่ บ่ ไห้ มึงไงไปชนหน้าผา ไปชนอู่หน้าผาเลยพุ้นน่ะ มึงแน่ห้องหน้าผาหาจัก บ่ ใช่ลูกหล่ะ เฮ้ย เฮ้ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไปข้างหลังลูกหล่ะ ฮะ ไส อีหล่าไปทางใด อีหล่าไปทางใด เออ ดีใจบ่ ดีใจบ่ ไป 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 ไปทางใด กำลังกุมรถ ไปโลด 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 ไปเลย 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 ชนนะ ชนนะฮะ ชนนะฮะ มาเลย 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 ชนนะฮะ ชนนะพาเลยฮะ มานะแม่ ตั้งไปเฮ็ดใส่จักอันนี้ ตั้งเฮ็ดใส่จักอันนี้ บ่ เห็นแล้วบัดนี้ ชุง คุ้งแล้วบัดนี้ เอ้า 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 เห็นแล้วบัดนี้ คุ้งเลย เฮ้ย โอ้ย โอ้ย มาพี้ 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 ใช่ เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร มาข้างหน้าแหละ อีหล่า มาข้างหน้า มาข้างหน้าแม่ <laughs> มาข้างหน้า มาข้างหน้าเลยลูก มาหาแม่ดิ มีแต่ไปถอยหลัง มาข้างหน้าแล้วว่าไผสิไปถอยหลัง มาไว มาไวลูก แน่มึงนะสาวนะ ไปหาลาวไปเถอะไป ไปหาลาวไป ไปหาลาวไป หมุนไปหาลาวไปลูกไป ยันไปหาไป หมุนไปเลย เออ ไปเลย ใช่ลูก ไปเลย หาลาวไป <coughs> ใช่ ดีใจบ่ ดีใจบ่ ขาเถิงแฮงบ่ <laughs> ว่า เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร ใส่ ใส่ลูก หือ หือ เฮ้ย มืดแท้นี่ มืดตื้อๆแท้นี่ บ่ ใส อีหล่าไปทางใด ไปไป จ่มจังนี่ เอาไป ไปจ้ะ ไปหาน้าสาวบ่ <laughs> ไปหาน้าสาวบ่ลูกบ่ หาน้าสาวบ่ ใส ใสลูก คือดีใจแท้ ได้ขี่ซุมื้ออยู่กะ ใสลูก พี้มาหาแม่จ่อยพี้มา มาหาแม่พี้มาไวลูกไว มาหาแม่ไว เฮ็ดแนวใดบาดนี้ มาหาแม่เฮ็ดแนวใดบาดนี้ มันคือไปแต่ข้างๆแท้น่ะ บ่ ว่าแม่บ่เอาหมอนฮอง มันคือไปแต่ข้างอะนะ บ่ ว่าแม่เอาหมอนฮองทางหน้าไปถอยหลัง บ่ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย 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 ชนกล้องแม่จ่อยแล้วบาดนี้ เอ้า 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 ชนกล้องแม่จ่อยแล้วแท้บาดนี้ ชนแล้วบาดนี้ ชนแล้วบาดนี้ เฮ้ย ย่านเด้ ย่านเด้ ชนแล้วแท้บาดนี้ อุ้ย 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 อย่ามา อย่ามานี่ อุ้ย ชนแล้วแท้บาดนี้ มา เอ้ย เอ้ย คักบ่เฮ้ย คักบ่ คักบ่ คักบ่นะ เอานั่นออกให้เพิ่นโลด มือเพิ่นถึงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่ คักบ่ คักบ่เฮ้ย คักบ่ เอ้ยเด้อ ค่อยนะกว่านะ มาทางหน้าบัดนี้ มาทางหน้า มาลูกหล่ะ มื้อนี้อากาศฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ เดี๋ยวใส่เสื้อแขนสั้นให้มื้อนี้ ฮ้อนไปเทื่อออกเลยแหละ มันคือไปข้างๆ ลูกหล่ะ มันคือบ่ไปข้างหน้า บ่ มันคือบ่ไปข้างหน้าลูกหล่ะ มันคือบ่ไปข้างหน้า มันคือถอยละข้างๆ ไว้นั่นน่ะบ่ลูก บ่ บ่ มันคือไปข้างๆ อันนั้น บ่ เอ้ย มันคือบ่ไปข้างหน้าบ่ลูกบ่ บ่ อุ้ย ฮ้ายบ่นี่นะ บ่ ก็ติดอะหา มันติดบ่อนนอนเจ้าแล้ว มันติดบ่อนนอนเจ้าแล้ว เบิ่งแม่พับให้ เบิ่งแม่เช็ดให้มัน เปียกก็ได้เสื้อฮะ สินอนจั่งเปลี่ยน มันสินอนจั่งเปลี่ยน บ่ เปียกว่าแหละเสื้อเจ้าฮะ ย้อยแยงๆ อยู่น้ำลายน่ะ ดีใจบ่ลูกบ่ หามันตำนะ หาตำหั้นตำนี่บ่แหละนะ มาพี้ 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 คือไปไกลแท้ เบิ่ง เบิ่งแม่เช็ด ใส่ ลาย ลาย อุ้ย อิงฟ้าเอ้ย จ๊ะเอ๋ คึกคักแท้ลูกนะ บ่ พอได้ยืน เต็มเลย ยังอีหล่ะ ได้หยัง ได้หยังกว่า ฮะ บ่ ไส จ๊ะเอ๋ ลงมาซะ ลงมาซะ อีกละ จ๊ะเอ๋ ลงมาซะลูก ไห้บ่นี่นะ อ๋อ มันคุง มันคุง มันบ่ไป มันบ่ไปนะ เดี๋ยวแม่ตูดให้ แม่ตูดให้ อ่ะ แม่ตูดให้ มันบ่ไป อุ้ย ไห้บ่นะ บ่ อ่ะ งามแท้ไห้อะ งามแท้เด้นี่ บ่ โอ้ ลงมาซะ ลงมา ลงมาซะ ลงมาซะ มา ลงมา ลงมาซะ มา มา ลงมาซะ ลงมา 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 ลง เอาไปที่หายไว้เถอะ มาแม่ลง มาแม่ลง แม่ลง อยากลงมาดู อยากไห้ บ่ ฮะ อยากไห้แล้ว ไป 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 อ่ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเลย เลย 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 ไปสักข่าวบ่นอน ไหน อยากดิ้นอีกนะ อยากดิ้นอีกนะ โอ้ ฉบับเป่าไว้น้ำลายอะ บ่ ฉบับเป่าไว้น้ำลายจ้ะ เอาขึ้นไปก่อนดีกว่า ใหญ่จับนะ ใหญ่จับ จับนี่บ่ นี่บ่ เฮ้ย ชงใส่นะ อยากชงใส่นะ บ่ จับได้บ่ จับได้บ่ บ่ เฮ้ย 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 อันนั้นมันออกแล้วบ่ อันหลังตึ๊ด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 มันออกบ่ ออกบ่ ฮะ หลังตึ๊ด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 มันออกบ่ บ่ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ขี่ว่า ชุบไป เฮ้ย หยังบัด ไปกินน้ำ เติมพลังนะ นี่เติมพลังเห็นไหม นี่ อยากกินน้ำนี่ เติมพลังกันเนาะ เติมพลังกันเนาะ ว้าย ບໍ່ຢາກຊັບ ບໍ່ຢາກຊັບ ບໍ່ຢາກຊັບ. ໂອເຄຈ້ະ ໄປ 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 ດຽວແມ່ພາເຂົ້າຫ້ອງມາຈັກໜ່ອຍເນາະ ພາເຂົ້າຫ້ອງເນາະ ແມ່ໄປອາບນ້ຳເດີ້ ຢູ່ກັບນາພາຖ້າເດີ້ ເດີ້ ເດີ້ ແມ່ໄປອາບນ້ຳ ດຽວແມ່ພາອີ່ຫຼ້າເຂົ້າຫ້ອງເດີ້ ເດີ້ ພາເຂົ້າຫ້ອງເຮົາເນາະ ເນາະ ອີ່ຫຼ້າເຂົ້າຫ້ອງບໍ່? ຍັງຢາກຂີ່ຢູ່ບໍ່? ຍັງແນມຢູ່ ຍັງຢາກຂີ່ຢູ່ບໍ່? ຮະ? ຮະ? ບໍ່?
ໂທລະສັບໂຕມັນເປັນຫຍັງ? ໂຕລັອກໄວ້ໃຫ້ເລີຍ.
ບໍ່? ຫື?
ວ້າຍ ມັນລັອກບໍ່ເປັນບໍ່? ເປີດເພງເອງ.
ວ້າຍ ໃຊ່ ອີ່ຫຼ້າຢາກຂີ່ນະ. ໂອເຄ ຈະໄປແລ້ວ ແມ່ຈ່ອຍກໍຊິຈົບຄລິບກ່ອນຈ້ະ ຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ້ ປ້າລຸງເອີຍຈ້ະ. ກໍຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບป้าจ่อยເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ ທີ່ບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາຂອງป้าจ่อยເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີປ້າລຸງ. ທຸຈ້າກ່ອນ ທຸຈ້າລູກລະ ທຸຈ້າ ທຸຈ້າປ້າລຸງກ່ອນ ທຸຈ້າກ່ອນ ດຽວແມ່ຊິໃຫ້ດິນນີ້. ອີ່ຫຼ້າທຸຈ້າກ່ອນລູກ ໄປ ໄປ ທຸຈ້າປ້າລຸງກ່ອນ ທຸຈ້າງາມໆ. ເຮັດອະໄລ ລືມແລ້ວຈັກອັນນີ້ ລືມແລ້ວປ້າລຸງເອີຍ ລືມທຸຈ້າຊ້ຳອັນນີ້. ທຸຈ້າລູກລະ ທຸຈ້າງາມໆ ເອົາງາມໆລູກລະ ເອົາງາມໆ. ເຮີ້ຍນະ ອີ່ຫຼ້າຄືບໍ່ເຮັດງາມນະ. ທຸຈ້າ ທຸຈ້າລູກລະ ທຸຈ້າປ້າລຸງ. ແລ້ວເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ້ຈ້ະ ແລ້ວເຈີອິງຟ້າຄລິບໜ້າເດີ້ປ້າລຸງ. ໄປ ໄປປິດກ້ອງເຮົາ ໄປ ໄປ ຍ່າງ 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 ຍ່າງໄປປິດກ້ອງໄປ ຈຶກ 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 ໄປລູກໄປ.